มาต่อกันที่จังหวัดอุดรธานีค่ะศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคมจังหวัดอุดรธานีได้จัดโครงการช่วยเหลือผู้เสพผู้ติดยาเสพติดประจำปีงบประมาณ 2566 ค่ะส่งคืนคนดีสู่สังคมเพิ่ม 102 คนพร้อมประเมินผู้ผ่านการอบรมนะคะจะไม่กลับไปยุ่งเกี่ยวหรือมีพฤติกรรมเกี่ยวข้องกับยาเสพติดซ้ำอีกค่ะ ที่ศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคมจังหวัดอุดรธานีค่ะกองร้อยอาสารักษาดินแดนจังหวัดอุดรธานีที่ 1 นายเจนเจตเจนนาวินรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีได้เป็นประธานปิดการอบรมค่ะโครงการช่วยเหลือผู้เสพผู้ติดยาเสพติดประจำปีงบประมาณ 2566 รุ่นที่ 44 และรุ่นที่ 45 ค่ะโดยมีหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมพิธีค่ะ
นายสามารถหมั่นนอกปลัดจังหวัดอุดรธานีนะคะก็ได้กล่าวว่าโครงการช่วยเหลือผู้เสพผู้ติดยาเสพติดของศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคมจังหวัดอุดรธานีประจำปี 2566 รุ่นที่ 44 และรุ่นที่ 45 นะคะจะจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 7 ถึง 21 มิถุนายนนี้โดยผู้เข้ารับการอบรมจะเป็นกลุ่มผู้ชายทั้งหมดค่ะเพื่อแก้ไขปัญหาและช่วยเหลือผู้เสพและก็ผู้ติดยาเสพติดให้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดนะคะให้สามารถที่จะดำรงชีวิตได้อย่างปกติสุขรวมไปถึงการช่วยเหลือในเรื่องของการเตรียมความพร้อมก่อนกลับเข้าสู่สังคมค่ะภายใต้การบำบัดฟื้นฟูตามมาตรฐานของกระทรวงสาธารณสุขมีผู้ที่ผ่านการคัดกรองจากศูนย์เพื่อการคัดกรองเข้ารับการฟื้นฟูสภาพทางสังคมนะคะรวม 102 คนครอบคลุมพื้นที่ 20 อำเภอจากนั้นรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีพร้อมหัวหน้าส่วนราชการและผู้ร่วมงานร่วมกันมอบใบประกาศเกียรติคุณให้กับผู้ผ่านการอบรมทั้ง 102 คนแล้วก็ให้โอวาทนะคะเพื่อเป็นแนวทางในการประพฤติปฏิบัติตนให้ห่างไกลจากยาเสพติดเป็นพลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติดต่อไปค่ะ
ค่ะสำหรับการอบรมนะคะแบ่งเป็นการบำบัดฟื้นฟูสภาพร่างกายและจิตใจ 14 วัน 15 วัน 14 คืนค่ะเพื่อให้ผู้เข้ารับการอบรมเนี่ยได้ทบทวนจิตใจจัดการอารมณ์สร้างแรงจูงใจค่ะและรู้หน้าที่ของตนรวมทั้งฝึกระเบียบวินัยนะคะให้ห่างไกลจากยาเสพติดจากการประเมินหลังการอบรมค่ะก็พบว่าผู้เข้าอบรมเนี่ยสามารถปรับเปลี่ยนทัศนคติและพฤติกรรมไปในทางที่ดีขึ้นค่ะก็คาดว่าผู้ที่จะผ่านการอบรมเนี่ยจะไม่กลับไปยุ่งเกี่ยวหรือว่ามีพฤติกรรมเกี่ยวข้องกับยาเสพติดซ้ำอีกสามารถใช้ชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างปกติสุขค่ะ